สิ่งนี้มันคืออะไร โอ๊ยเจ็บอะเสร็จไหม ได้ไม่ได้ เหนื่อยมากแม่ เย้ หน้าแบบเด็กง่วงนอนมาก เอาจะหลับ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นยามค่ำคืนนะคะ ที่เราจะมาถ่ายคอนเทนต์กัน ไม่ใช่คอนเทนต์หมานะคะ แต่ว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไร ไปเริ่มกันเลยไหมจ๊ะ เมื่อตื่นก่อนไหม ตื่นก่อนไหมจะหลับแล้ว โอเค จะให้ซัมเมอร์นอนอยู่ข้างๆตรงนี้ แล้ววันนี้นะคะ เราจะมารีวิวนี่เลยจ้า สิ่งนี้ก็คือที่ทำลอนผมนะคะ ที่เราเนี่ยมีมาแบบหลายปีมากประมาณ สองสาม ปีได้ แล้วก็ใช้ไม่กี่ครั้ง แต่ว่าจะมาใช้ให้ทุกคนดูว่า สิ่งนี้มันคืออะไร โอเค เมื่อมองเป็นอาหารหมาไปแล้ว <laughs> แต่ไม่ใช่นะจ๊ะ สิ่งนี้นะคะ เขาจะเป็นที่ลอนผม feel แบบลอนมาม่าทุกคน แต่ว่าทำไปตอนกลางคืนแล้วตื่นเช้ามามันจะเป็นลอนมาม่าโดยที่ไม่ใช้ความร้อนนี่นะคะ มันจะเป็นแบบเหมือนเนื้อพลาสติกอะ ให้ดูกัน ใช่ แล้วก็จะมีทั้งหมด นี่ มีหลายอันก็คือให้เราแบ่งเป็นช่อๆ แล้วก็ใส่เข้าไปใช่ปะโดยวิธีการใส่เนี่ยก็จะมีไม้แท่งนี้เอาไว้แบบว่าสอดผมเข้าไป เสียบเข้าไปแล้วก็ดึง เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะว่าจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ก่อนที่จะไปทำอะซัมเมอร์หิวแล้วเพราะซัมเมอร์คิดว่าเป็นอาหารหมา <laughs> มันเหมือนอยู่นะ <laughs> โอเค มาเริ่มกันเลย และนี่ก็คือความยาวผมของเราในตอนนี้นะคะ ซึ่งจะบอกก่อนว่าจากที่เคยทดลองอะพอผมเราเปียกแล้วใส่ไอ้อันเนี้ยมันค่อนข้างยาก เราก็เลยค้นพบว่ามันควรเป็นผมที่แบบแห้งหมาดๆเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะมีตัวช่วยก็คือใส่มูสก่อนทำซึ่งอุปกรณ์ก็คือจะมีหวีกิ๊บหนีบต่างๆนะคะ มีมูสใส่ผม แล้วก็จะมีเจ้าตัวนี้นั่นเอง มือใหม่หัดรีวิวจ้า <laughs> อย่างแรกนะคะ เราก็จะมาหวีผมกันก่อน อันนี้คือความยาวนะคะ ซึ่งถ้าทุกคนถามว่าซื้อมาจากไหน อันนี้นะคะ ซื้อมาใน Shopee ซึ่งซื้อมาหลายปีแล้วว่ะทุกคน เดี๋ยวเราเอาหน้าม้าลงก่อนเนี่ย เพราะว่าหน้าม้าเราไม่ได้ถูกการที่แบบเอาไปใส่ด้วยเนาะ แล้วก็แบ่งผม หลังจากที่เราหวีผมเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาใส่มูสกันก่อน ซึ่งมูสอันนี้เนี่ยนานมาก <laughs> เป็นมูสของพี่เอิร์ธด้วยนะ อันนี้ไม่ใช่ของเรา โอเค พังด้วยหนึ่ง หัวมันพังอะแต่ตอนนี้มันออกแล้วแป๊บนึงนะ เราได้มูสออกมาแล้วทุกคนเละเทะมาก ที่ใส่มูสเนี่ยเพราะว่าผมเราอะมันค่อนข้างแห้งอะนึกออกปะถ้าใส่มูสอะทำเสร็จอะมันจะอยู่ได้นานกว่าอะไรเงี้ยเมื่อมันกินไม่ได้ลูก มีหมาคอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะแบ่งผมนะคะ นี่เราจะแบ่งผมอย่างนี้ขึ้นไปชึบ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราแบ่งผมเสร็จเรียบร้อย ก็จะมาเริ่มจากช่อข้างล่างกันก่อนทำนะคะ ก็คือหวีมันอีกทีนึง เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็มาเริ่มกันเลยจ้า ชาดา หลังจากที่เราแบ่งช่อข้างล่างใช่ไหมแล้วก็ไม่ต้องหยิบให้มันใหญ่มากนะทุกคน โดยที่อัดมูสเข้าไปอีกทีนึงด้วยก่อนทำเพื่อความอยู่ทรง โอเค บีบมูสมาแล้ว ป้ายน้องเข้าไปนะคะ ชึบชึบชึบ เอาจริงๆคือมันควรทำตอนที่ผมหมาดนะ แต่ว่าเคยทำแล้วมันทำไม่ค่อยได้ทุกคน มันเจ็บหนังหัวมันคือการดึงอะใส่ปลายผมเข้าไปเนี่ยโอเคได้แล้ว หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาไม้อันนี้ที่เขาให้มาทำแบบนี้นะคะ ให้เราหมุนตรงโคนใช่ไหม แล้วก็เกี่ยว จึ๊บอย่างนี้ เอาสอดเข้าไป แล้วก็เอาอันนี้นะคะ เสียบเข้าไป ชึบ แล้วก็ดึงน้องเขาออกมา ชึบ นี่น้องเขาก็จะเข้าไปเป็นเป็นแบบนี้เอ้ยน่ารักไหมทุกคน ผมมันก็จะเข้าไปประมาณนี้ มันก็จะเป็นแบบเออลอนเอยอะไรเอยนี่ ผมมันก็จะเข้าไปเป็นแบบนี้จ้า โอเค ได้มาแล้วหนึ่งช่อ แล้วก็ทำแบบนี้จนทั่วหัว ใส่มูสเข้าไปชึบๆคือบอกก่อนว่าที่ซื้อสิ่งนี้มาเนี่ย เพราะว่าเมื่อก่อนอะตอนสมัยเล่น TikTok ใหม่ๆอะเราเห็นพวก Beauty Blogger ต่างประเทศอะเขาใช้กัน นี่ก็เลยแบบไปซื้อตามมาทุกคน คือแบบว่าใครมีแผนที่จะไปตอนเช้าแล้วเร่งอะไม่ไม่มีเวลาทำผม อันนี้ก็คือช่วยได้นะ เสียเวลาตอนกลางคืนแต่ว่าจะมีเวลาตอนเช้า ชุ่มและได้แล้วช่อที่สอง ค่อนข้างยาก แต่อีหญิงมันจะสู้ หรืออีกทางหนึ่งก็คือสอดอันเนี้ยเข้าไปรอก่อนจะได้แบบว่ากะแล้วก็รูดเลย ทุลักทุเลมาก หาทำในตอนค่ำคืน ทุกคนสำเร็จแล้วสำหรับสองช่อข้างล่างนี้เหนื่อยมากแม่โอเคเรามาเริ่มกันอีกสองช่อข้างบนนี้ให้จบเหลืออีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเหลืออีกแปดอันนะคะในการที่เราจะใส่เข้าไป ลุยค่ะ น้องลงไปแล้วเนี่ยมันมีความแบบดึงยากทุกคนเพราะว่าผมมันค่อนข้างแบบพันกันกรุบอะแต่เราก็จะพาน้องเขามาโผล่ข้างล่างนี้ลงมา อ๋อนี่ เห็นปะมีความมืออาชีพเพิ่มขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ โอเคเราจะเหลือช่อข้างบนไว้ เพราะว่าไอ้ข้างล่างอะมันไม่สวยอะไม่ค่อยซีนะคะแต่ว่าช่อที่ข้างบนสุดอะมันค่อนข้างสำคัญเพราะว่ามันจะเป็นช่อในการคุมอันสุดท้ายว่ามันสวยหรือเปล่าเสียบเข้าไปรอก่อน ถึงไหนแล้ววะเนี่ยใครที่เห็นแล้วอยากจะลองตามใช่ไหมเดี๋ยวเราจะทิ้งร้านไว้ให้นะว่าเราไปซื้อร้านไหนมาแต่ว่าซื้อมาหลายปีแล้วนะทุกคนไม่รู้ว่าเขาเลิกผลิตไปหรือยังแต่ว่าอยากมารีวิวให้ทุกคนดูว่าการที่เราจะทำผมลอนเนี่ยวิธีนี้มันก็มีนะคะในต่างประเทศเนี่ยเขาก็ทำกันนะเพราะว่าอันเนี้ยซื้อตาม beauty blogger ต่างประเทศมาเลยอ่ะ มันยากอยู่นะ คนเรามันก็มีผิดพลาดได้นะคะทุกคน โอ๊ยเจ็บอะ ทุกคนมันค่อนข้างทำยากอะมันพันกัน จะเสร็จไหมจะได้ไม่ได้ เหนื่อยแล้วอะ โอ้ หลังดอก เย้ หุยบทจะเข้าไปง่ายก็คือง่ายเลย โอเค ช่อนี้เราสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และตอนนี้นะคะก็ถึงช่อสุดท้ายของเราแล้ว ซึ่งใช้เวลานานมาก และเราก็เพิ่งมาค้นพบช่อสุดท้ายของเราว่า ไม้ที่เขาให้มาเนี่ยเราควรต่อให้มันหมดนะคะทุกคน เพราะว่าเวลาใส่ผมเข้าไปเนี่ยมันจะดึงง่าย มันควรต่อให้หมด มารู้ก็ตอนสุดท้ายนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร ดีกว่าไม่รู้ เย้ และในที่สุดนะคะ ผมเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวจะมาสรุปคร่าวๆให้ฟังนะคะว่าเจ้าไม้อันเนี้ยเราควรต่อให้มันครบ คือมันมีสามท่อน เราก็ควรต่อให้มันยาว เพราะว่าการที่เราใส่ไอ้แท่งนี้ไปอ่ะมันจะเหลือปลายให้เราอ่ะดึงลงมาให้ง่ายๆ ส่วนอย่างที่สองนะคะ ไอ้ตรงที่เราม้วนแกนอ่ะคือมันจะต้องห้ามให้มีผมมาหลุดออกมาจากตรงเนี้ยตอนที่ใส่เข้าไปอ่ะมันจะต้องดึงให้แน่นอ่ะแล้วก็ลูดลงมามันจะลูดง่ายมาก เพราะว่าผมเราถ้าเกิดมันมีหลุดออกมาจากไอ้ตรงที่มันเกี่ยวนิดนึงอ่ะมันจะพันกันตรงข้างบนเลยทุกคนมันจะยากขึ้นก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ผมดิฉันถักเปียไปทั้งหมดสองช่อนะคะไออันที่มันเก็บไม่หมดก็ประมาณนี้นะคะ เอาจริงมันเก๋มากเลยอะคือพอทำเสร็จแล้วมันดูแบบมันดูโลกอนาคตอะทุกคนมันคือดูแบบเป็นทรงอนาคตมากเลยอะผมหยิกแบบหยิกของเล่นอะ พรุ่งนี้เช้ามาแกะกันดูนะว่าจะเป็นยังไง ไป โอเคและเช้านี้เราก็จะมาถอดนะคะว่าผลลัพธ์มันเนี่ยจะเป็นยังไง เพราะว่าเฝ้ารอมันเหลือเกินทั้งคืน แกะเลย ตื่นเต้นมาก คืออยากจะบอกว่าตอนนอนอะแอบเจ็บนะทุกคนมันต้องหามุมที่แบบมุมด้านเนี้ยที่มันแบบเหลือพื้นที่ในการนอนอะโอเคเรามาแกะกันเลยจ้ะ อุ้ย อุ้ยน้องเป็นจริง น้องเป็นยุกยู เฮ้ยฉันเป็นสาวผมหยิกตอนถอดคือง่าย อุ้ยแล้วมันน่ารักมาก เฮ้ยสวยอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้เทียบดูระหว่างถักเปียกับแบบที่ใส่ละกันให้ดูไปเลยว่ามันต่างกันขนาดไหน นี่ อันนี้ก็จะเป็นลอนที่ถักเปียมันก็จะมีความลอนเล็กกว่า นี่มันก็จะมีความแบบใหญ่กว่าเฮ้ยอันนี้มันดูธรรมชาติมากเลยอะ ลอนนั้นเนี่ยโอ้โล่งหัว สบายหัวมาก เฮ้ยฉันเป็นสาวผมหยิกฉันชอบตัวเองตอนผมหยิกมาก เกาหลีเกาใจไม่ไหว ทุกคนว่าเป็นไงปังไหม ลองคอมเมนต์มาสิ โอเคค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะสำหรับผมทรงนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย